เกี่ยวกับโลกเหมือนกันทั้งพัดเนี่ยทั้ทงตากเนี่ยกำลังควัดกันอยู่กำลังตากกำลังตากกำลังตากนะบุกมื่อนั่นม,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 มือจอับเอาจากท่านนะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบททันเคยเคยทำ ว่าพ่อนเก่งปนได้อ่าเมื่อยว่าขวดมันน่ะสบายดีสบายดีป่าขวดมันเก่งแท้บาทนี่ตาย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 ไอ้นุ่นมาขวดมันซอยแม่บ่นี่แน่นไรเดฟพี่น้องเลยกับรังแก่แก่กับรังแก่มากกับพี่น้องถอยเห็ดไปเด็กไทยแก่มากตัวนั้นก็ปั่นปั่นน้ำตากน้ำ ลวดอีตอกนี่แหละเห็นไหมคอยปั่นตัวนั้นเนาะคอยปั่นคอยปั่นตัวนั้นเหงื่อใหญ่เข้ากับลังตีนกว่ท่านไอแห้งพี่น้องเลยได้กิโลเท่าไรแหละกิโลเท่าไรละบุหุจักไดว้าวเห็นได้บุหุจักปั่นถามเพคุนบุหุจักถามเหงืใหญ่เถึนกับลังตีนเออเถึนกับลังตีนเนาะ อันนี้กะสวนมันบะมือหากะแล้วสวนหนึ่งวุ้งยังขีน้องเอยเนี่เอื้อยงง่พิ่นกำลังปีนกำลังข,งม,ขงม,มุขมุมบนว่าราคาหาพันเลยนะผลบอลผลจังสิกายจังสิกายหอาพันเพิ่นจังสิขายห้ 5, าพันผลโสิโงหมเมียนห่อนหาพัน่ <c oughs> เอือไอ้ดอกสวนมันบะมือยังหลายอยู่พี่น้องยังอยู่สองสวนสามสวนบ่ทันไตะขัดหา <c oughs> กระแล้วสวนเดียว บุเอ้ยยายนนี่แห้งแล้วบอได้แล้วบอแห้งแล้วได้แล้วโอ้ทได้ลเขายรถเป็นยังไงเฮ้ฮ่าพันรดน้ำมือนี่นะนี่แหละมบึงโมชมนกรน้อพี่น้องที่ชีวิตของบอเมื่อทำกินเนาะราากำลังตากอัเหินอันนี้กไปเ้ัยนกำลังตากกำลังปีนว่าได้แล้วคนสิปอกเสียอกเกี่ยมจากมือได้แล้ คนเห็ดเอาให้คนขายยังอีกหลายส่วนอย่เนาะพี่น้องเนาะนี่คนกำลังเก็บได้ล้วคนจะเก็บเ็จของซ่เศจโซ่ มื่อนี้มื่อนี้ยังบหฮูนราคาเนาะมื่อนี้เนาะเอออืมเฮ้นายวันนี้ใช้สอบแล้วเอามื่อเมียนก่อนบอกโอ้เออเงินเงินผุญยังหลายอยู่ผุญประธานขายเพิ่นวะผู้เห็ดเร้ยใหญ่เนานี่เพิ่นเห็ดเองปีนี้เพิ่นวะผุญประจ้างเห็ดแบบครอบครัวเพิ่นวะก็คอยๆเห็ดไปเผุญประจ้างได้ปีนี้เพผุนวะ ไปกันไปเหนือยแล้วก็จ้างคนเหนยแล้วก็่จามตอนนี้เห็ดออกก้อนืเพผนว่าบ่มีเวียกเห็ดขดเองปีนี้เพผนว่าเนาะพี่น้องขดเองเพผนว่าผลเมื่อยเพื่อแล้วผลจากจีจ้างเผลอนว่าตอนนี้มันหัวปีเพผนยังเพราะันเมื่อยขนาดไปบุญเด็กมายังได้มาขดมันอยู่เพผนว่ายังมีแห้งอยู่เพผนยังบ่ได้เมื่อย ใช่ๆช่ใ่งแบบนี้ทำนี่บ่จะเอาจับจับดีดูดีมึงดูโอ้ึมมีความชื่นจักหน่อยเลยแหละเนี่ผ่านเนาะม่ะงาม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 โค้งๆหมอองามเลยไอ้ญงกับมาเด้อไอ้่งบึงิืนมเบึงิืนมาเบึงมันอีกิืนว่าตากไ็ได้เอาไปขายไปได้จังไดจังได้อืออือ Ờ, anh ai phần gom bung phân cấm bừng, phân hỗn chào quán lạ ba hỗn chào năm mân nhân đại. Oh, bụi phục. Lê vô phục, chị đọc. Qua lời lẽo song suối lê chắc bài sài bớt đây tê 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 mà tê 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 bà แล้วแล้วแล้วสวนหนึ่งพี่น้องยังสวนหนึ่งผ้จะน้อยบมือถิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของบะมือถิยังแต่ละมือเนาะส่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวยกดสะไคร่กดตรไล่กดแซ่ให้บะมืออิเด้อเป็นกำลังใจให้บะมือถิเนาลรำมันกับประกาพร้อมได้ปีเนี่ยคือว่าอันคุ้นไปต้นไหล่เน่าได้แล้วก็ค่อยตัดแต่พร้อมอ ขั้นเขาตัดไปพร้อมแล้วมันโดดเราเห็นตัวผีไก่มันตายปุ๊บตายตัวนี้ปีนี้นะต้องเอามือซ้ำไว้เลยละซีดน้ำ <ừ. S 2> น้ำ <ừ, S 2> ไปซีดน้ำมันชุ่มนาดินมันย้อยลงไปนาดินสองคนนี่กับคนกับรังซีปั่นอีกพี่น้นองคนยังอ่ะผลลงแก่มาผัดได้สำไรละปั่นสำนัดนี่เนาะพี่น้อง nè đại luôn nhân lại những quang thì nó nhân lại thì nem thì nó mềm bớt คนบดแล้วบุ่กวันนะคือยังอยู่เบิดบิร์กคนม Dante, ัหนี่เบิดแล่เบิที่นี่บ่โอ้ที่สี่อันนั้นเลยชิบดเลยบ่นี่สิบูเลยบ่คือบ่อื่นผูี oui. ่เหรออมนนี oh, ่เป็นได้ไรซะคำไรเลิกงานเลยโอ้ตายโลดบ้เห็ตได้ไรมึออื่นขึ้นหาพันบิร์ดขายอ่าเด พี่น้องเย่น่นบอกบ่มืด่นวอาเมื่อยอะไรมือนนี้่นว่กเิ่นสิเลเพก่นมืออื่นยังสิปั่นคนวอามีแต่เก็บตัวแห้งแล้วเลิ่นว่าเิ่นสีเมื่อก่อนมือนี้เนาะ มันแห้งแล้วเก็บเยิมพร้อมไปค่ายนี่เก็บเมื่อเมียนก่อนหลายๆอย่างใบบาทเดียวเก็บตรงนี้จะแห้งแห้งเลยน้องเนาะน้ำ น้นป็นน้นา,าได้สี่พันแปดแหละขายบอกมื่นอ่าโฮมโฮมเมนก่อนบอ่ เออแม่แหละแม่แหละเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้โพดเข่าช <te> <at> ่องบ่เมื่อทำกินละผลวัดได้สี่พันแปดมื่ออื่นผลสิขายเบิดเลยผนไปถอนอันนี้คนกำลังเก็บเศษศอกกำลังเก็บเศษศอกเนี่ยเว้หญ่เพิ่ง วันน่ะน้ำทิมปีนี้พ่นน่ยแต่ละปีพ่นคือพ่นกับน,น,น้ำทิมไปเละเปใหญ่เท่านี้แหละปีนี้พ่นบ่ได้อลุดควัญบ่ได้นนอาควันเนนนนองบ่ได้เอาเก็บใส่ศอกเก็บใส่ศอกเตรียมไปขายเนาะเนาะเนาะ,นะเอาเมื่อก่อนรนาะคาพ่นทีขายพ่เนาะ hẹn nam đấy mình với nhảy họ tạ thịt nam thịt thôi nữa ประมาณจักแดดจักมือี่แดดคุาแ่งัเลยมือที่สเก็บเลยต่แรงแบบนี้เนาะ ค่อยค่อยมวยแห้งก็ค่อยอมืมเอออยู่อยู่ถาเอาชาติเขาก็มาหายเนาะเป็นละองกนคืนมวย สำหรับคลิปนี้พอท่านี้เนาะพ่อเมยพี่น้องเนาะคำว่าคำว่ากะยังประทันเก่งปันไดขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นมือใหม่เยียนถ่ายเนาะพี่น้องเนาะคำว่าคำว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี